สวัสดีครับ พบกับรายการ gogogoal อี พี แรกกันนะครับ รายการ gogogoal คือรายการท่องเที่ยวที่จะพาทุกคนไปเที่ยว festival ทั่วโลกกันเลยนะครับ และ อี พี นี้เราจะพาทุกคนไป fuji rock กันครับ
พร้อมยังครับ
รถอะพร้อมยัง ได้แซนด์วิชมากินก่อน เพราะว่ากว่าจะขับรถเข้าเมืองมันตั้งชั่วโมง มีอะไรก็กินไปก่อน
การเดินทางจากสนามบินดอนเมืองไปสนามบินนาริตะใช้เวลาไปราวๆหกชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ พอลงเครื่องฮะ เราก็รอลุงคิตาสว่ามารับครับ อันนี้ผมเพิ่งหาเบอร์จาก Google นะฮะ ลุงคิตาสว่าเป็นรถรับจ้างฮะ จะว่าไปก็คือ Uber บ้านเขาเนี่ยแหละครับ เรานั่งรถเพื่อไปเช่ารถที่จุดเช่ารถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เป็นไงฮะ
ก็ดี นี่ก็คือยังไม่ได้เข้าไปในเมืองเลยรู้ยังอะ ฮะ
ค่าใช้จ่ายต่อวันก็ตกอยู่ที่ราวๆ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้าเราเดินทาง ห้า คนเนี่ย การเช่ารถถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ
บอกว่าดื่มไวน์ไปเปล่า เอ้าทำไมอะ
เออก็ไวดิ
อ้าวมาเร็ว เอ้าต้องต้องรออะไรอะ
พอเราได้รถแล้วเราก็เดินทางไปชินจูกุกันเลยครับ เมืองชินจูกุคือจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้ามากมายหลายขบวนนะฮะ เป็นสถานีที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นซะด้วยนะฮะ ที่นี่มีผู้คนมากมายเดินกันพลุกพล่านจนน่าเวียนหัวเลยล่ะครับ สาเหตุที่ที่นี่มีคนมากมายมารวมตัวกันอยู่นะฮะ เพราะว่าที่นี่มีจุดที่น่าไปเยี่ยมชม และยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งใหญ่อีกนะครับ ทั้งห้างสรรพสินค้าหรือร้านขายของเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือจะเป็นคาบุกิโจ ซึ่งเป็นตัวแทนแหล่งบันเทิงที่นี่มีทั้งอาหาร เครื่องสำอาง สินค้าเบตเตอร์เลตของใช้ประจำวัน โอ้ย มันเยอะมากเลยครับ พูดไปก็ไม่หมดหรอกครับ ทั้งหมดนี้สามารถหาซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ และวันนี้ครับ น้องเฟิร์นศุภนารีได้นัดเพื่อนใน ไอ จี ไว้ด้วยนะฮะ ชื่อเวียนนาครับ เวียนนาเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนญี่ปุ่นที่มาเรียนที่นี่ถึง สี่ ปีแล้วนะฮะ แต่เธอไม่กลับครับ เพราะเธอทำงานเป็นนางแบบอยู่ที่นี่นะฮะ เราจะพาทุกคนตะลุยชินจูกุแบบพอสังเขปนะครับ แบบเบาๆก็พอฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกันแต่เช้านะฮะ เพื่อเดินทางไปนาเอบะสกีรีสอร์ทนะครับ ที่ชินจูกุก็จะมีเสน่ห์ของการค้าขายหลายรูปแบบเลยนะครับ อย่างเช่นร้านนี้ครับ เป็นร้านขายกล้วยเคลือบช็อกโกแลต
อยากกินกล้วยไหมคะกินกล้วยไหมคะ
ต้องของจุกอะไรสักอย่าง ใช่
เราไม่จำเป็น
ไม่ไม่หรอก
เฮ้ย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 
วิธีการคือถ้าเกิดเราเป่ายิงฉุบชนะเราจะได้กล้วยอีกหนึ่งอันฟรีนะครับผม
อะไรก็ได้
ปล่อยชุบชนะเขาเขาให้เราสองอัน โอเค
เรื่องอะไร
สุดท้ายเราก็แพ้ไปตามระเบียบครับ
กี่บาทอ่ะ เข้ามา สามร้อยเยน
เพราะว่ากล้องอยู่ตรงนั้นไหนเธอ
คืนแรกไม่มีอะไรมากครับ นอกจากกิน
ฉันไม่มีกล้วยอ่ะ อร่อยไหม อ๋อ
กินอะไรอ่ะ
กิน กิน กิน
ถือว่าเป็นการโอ้
Cheers
ตอนกลางคืนของชินจูกุจะไม่เงียบเหงาเลยนะฮะ จะมีผู้คนเดินออกมาหาของกินดื่มสังสรรค์กันมากมายนะครับ ค่อนข้างที่จะปิดดึกนิดนึงนะฮะ ประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ
แก้วละสามร้อยบาทค่ะ
มึงอย่าทำได้อย่างนั้นดิ
ไม่เมื่อกี้หลอดเกือบแทงปาก
อ๋อมันแข็ง
ใช่มันแข็งอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องแบบรอ
เฮ้ย
กินลองกินลองกิน
ฮัลโหล
แต่บางร้านนี่ปิดกันถึงสิบโมงเช้าเลยก็มีนะฮะ
จะกินไอติมหรือว่าจะกินฮอทดอก
เอาไอติม
เอาไอติมเอาไอติม
เธอเธอ get it ฉันไม่รู้ in English อะขอโทษ
อร่อยอร่อย
อะไรนะ
เออ
อ่ะโอ้โหแป๊บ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 แตกแตกแตกมันเป็นคุกกี้ใช่
อะไรมาอร่อยมาอร่อยมาโอ้ย
อร่อยแต่มันแตกใช่ฉันบอกเธอแล้วว่ามันแตกฉันแตกแล้วขอโทษ
บ้าบอ สบายสบาย
เฮ้ย
โอ้ย
อ่ะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ลาดพร้าวค่ะลาดพร้าวโสดค่ะโสด
ปกติแล้วสาวๆมักจะถูกหนุ่มๆแซวกันนะครับ แต่ไม่ใช่น้องผมแน่ๆฮะ มันแซวผู้ชายตลอดทางเลยจริงๆครับทริปนี้
เฮ้ยเอาอีกรอบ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  เฮ้ย ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
สำหรับวันแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากกิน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 แล้วก็เดินช้อปปิ้งนะฮะ เพราะวันรุ่งขึ้นเราต้องเดินทางจากชินจูกุไปที่ Naeba Ski Resort นะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังเดินทางไปที่งาน fuji rock นะฮะ ได้ข่าวว่าตั้งอยู่แถวโคราชนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านวังน้อยมาแล้ว พิธีกรดำเนินรายการของ gogogoal
สวยวันนี้นะคะ
เป็นใครครับเป็นใครครับ
เสียงเป็นไรอ่ะ
วอนสุภาพเลยค่ะ
เรียกกูต้องขึ้นซับไตเติลใช่ไหมเนี่ยมึงพูดเลยกูว่าบอกบุ๊กบีบี
เฟิร์นศุภนารีเองจ้า เราจะไป fuji rock กันอืมต้องสนุกแน่ๆเลย
สำหรับ อี พี สอง รับรองเดือดแน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนมีความหวังนะฮะ ตอนนี้เราประสบปัญหา
ไม่มีที่จอดรถ
เฮ้ย
ขีปนาวุธของคุณคืออะไร
เราจะค่อยๆเมาค่อยๆเมา
น้องสาวผมนะฮะไม่เอาตัวเองไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ว่าเมาเหล้าเมาอะไรนะฮะไอ้เหี้ยแม่งเมาเมาผู้ชาย